หนูพูดอะไรอ่ะ
พูดว่า เด็กเล็ก นั่งนี่ นี่อะไร
ชิงช้า
ชิงช้า เด็กชอบนั่งชิงช้า
ใช่ เด็กชอบนั่งชิงช้า
เราชอบนั่งชิงช้าเราอยากนั่งชิงช้า
เอาเลย นั่งเลย
บ้านมนุษย์มีชิงช้าให้เด็กนั่ง
ใช่ มีชิงช้าให้เด็กนั่ง
ในป่า ก็มีเถาวัลย์ให้เด็กให้ลิงโหน สนุกสนุกนะสนุก
คุณพ่อคะ
เราเคยได้ยินเด็กเรียกคุณพ่อขา
ไม่มีเด็กแล้ว
เด็กไปไหน
เด็กหายไปแล้ว
เด็กคือใคร
เด็กคือลูกสาวของผมเอง
ลูกของดำรง เราอยากพบเด็กลูกของดำรง
เขาหายไปแล้ว
น่าสงสารนะ ทำไมดำรงไม่ตามหาลูก
ผมตามหาลูก ผมตามหาลูกมาเป็นสิบสิบปี แต่ผมก็ไม่เคยเจอลูกเลย
10 ปี มีแต่คนพูดว่า10 ปี10 ปี
ใครพูด
ทุกคนทุกคนทุกคน เราเสียใจ เราสงสารดำรงนะ ดำรงใจดี แต่ดำรงน่าเศร้า ดำรง ไม่มีความสุข เราอยากให้ดำรงมีความสุขดำรงเป็นคนดี
ขอบใจนะ ขอบใจหนูมากๆหนูรู้ตัวไหม ว่าหนูเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีที่สุด เท่าที่ผมเคยพบ ลูกรักของพ่อ
ลูกรัก เรียกใครลูกรัก ไหน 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 ไหนลูกรัก
เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นว่าผมขอโทษผมคิดถึงลูกมากเกินไปเลยทำให้ คือผมเห็นหนูแล้วทำให้ผมคิดถึงลูกก็เลยทำให้ผมพูดอย่างนั้นไป
ดำรงมองเราเหมือนที่คุณแม่มอง เราชอบให้มองแบบนี้ เรามีความสุข เราอยากกอดดำรง
หนูรู้ไหม ว่าหนู ทำให้ผมคิดถึงลูก ถ้าลูกของผมอยู่ คงจะตัวเท่าหนู อายุเท่าหนู สวย น่ารัก แล้วฉลาดเหมือนหนู